เนื่องด้วยสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ของโลกในปัจจุบันนี้มีความรุนแรงและนับวันจะ ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้เกิดผลกระทบ ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่ามิติทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมรวมทั้งสุขภาพอนามัยของ มนุษย์เราด้วย นะครับ ซึ่ง ภาคการเกษตรก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่หนีไม่พ้นในปัญหาดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก และได้รับผลกระทบจาก สภาพภูมิอากาศ ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นภาคการเกษตรนะครับซึ่งโดยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มี พี่น้องเกษตรกรนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรรม มาก ครับดังนั้นการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ริเริ่มในการที่จะขับเคลื่อนในโครงการเรื่องของการทำอย่างไรให้เกษตรกรมีการปรับตัว นะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศดังกล่าว ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านอุณหภูมิ แสงแดด ปริมาณน้ำฝน ครับซึ่งต้องอาศัยเรื่องของการบริหารจัดการ อย่างรอบด้านนะครับเพื่อความอยู่รอดและปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศดังกล่าวเพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกร ปรับตัวเข้าสู่ภาวะดังกล่าวนะครับหลายๆหน่วยงานได้เข้ามารณรงค์ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะครับ หลายๆมิติรวมทั้งเรื่องของการที่จะปรับตัวและตั้งรับ อยากทำอย่างไรเพื่อให้ อยู่ได้ในสถานการณ์ดังกล่าวโดยใช้ เทคโนโลยีนวัตกรรมและความรู้สมัยใหม่เข้ามาใช้ ครับ นี่ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญ โครงการที่เราทำนี้นะครับ เป็นการที่จะรณรงค์ให้เกษตรกรได้มีความตระหนักรู้ นะครับเรื่องของสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ครับและก็ การปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และได้นำเอาความรู้นะครับที่รับการส่งเสริมสนับสนุนทางจากเจ้าหน้าที่นะครับ โดย ได้มีการจัดทำแปลงต้นแบบขึ้น ในภูมิภาคทั้ง 4 ภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งเป็นต้นแบบและตัวอย่างที่ดีของเกษตรกรที่ได้มีการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังกล่าว แล้วก็นำเอาความรู้ดังกล่าวนั้นนะครับไปปรับใช้นะครับในพื้นที่ของตนเอง ซึ่งคาดว่าการดำเนินงานโครงการดังกล่าวนั้น จะทำให้เกษตรกรมีความตระหนักรู้ และปรับตัวเข้าสู่ภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับได้ เข้าสู่ภาวะเรื่องของสภาพภูมิอากาศสุดขั้ว แล้วนะครับ ก็ ฝาก นะครับไปยังทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และพี่น้องเกษตรกร ครับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดครับ เราต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังกล่าว และในทำนองเดียวกันครับหน่วยงาน และพี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งแม้จะเป็นผู้ที่มีส่วนในการที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราก็ยังเป็นภาคส่วนหนึ่งในการที่จะดูดซับ ก๊าซเรือนกระจก นะครับ โดยมีการปลูกต้นไม้ นะครับ หลากหลายชนิดเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นอีกมากมายหลายชนิดที่จะช่วยดูดซับและบรรเทาเรื่องการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรทางการเกษตร รวมไปถึงการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดก็คือการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะคะ เป็นเรื่องที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลกระทบโดยตรงกับภาคการเกษตรนะคะ ซึ่งด้วยผลกระทบโดยตรงที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตรเนี้ยทำให้เกษตรกรเองเนี่ยต้องอยู่แล้วก็รับมือไปกับมัน ซึ่งแนวทางที่จะรับมือก็มีอยู่ 2 แนวทางนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการปรับตัวไปกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือที่เราเรียกว่า adaptation นะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือการลดปัญหาหรือบรรเทาผลกระทบนะคะ หรือเรียกว่า mitigation ซึ่งแนวทางในการบรรเทาเนี่ยมันก็จะมีทั้งการลด การกัก หรือการเก็บก๊าซคาร์บอนค่ะ จึงเป็นที่มาของโครงการ พัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ก็ตรงพื้นที่ของพี่สมนึกนะคะ ก็เป็นพื้นที่แปลงข้าวแล้วก็แปลงเกษตรผสมผสานนะคะ ก็เป็นแปลงต้นแบบ ถือว่าเป็นแปลงต้นแบบของโซนภาคกลางนะคะ ที่จะเป็นแปลงที่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะมาเป็นขยายเป็นองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆค่ะ ก็มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เข้าไปร่วมขับเคลื่อนในพื้นที่ของแปลงพี่สมนึกนะคะ ก็มีทั้งทางชลประทานพัฒนาที่ดินเกษตรจังหวัดนะคะ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เป็นแปลงผสมผสานนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยเข้าไป ช่วยในเรื่องของด้านวิชาการในขณะเดียวกันทางพี่สมนึกเองเนี่ยก็ใช้ผลสำเร็จเป็นประสบการณ์ของพี่สมนึกนะคะในการปลูกข้าวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยเป็นตัวอย่างต้นแบบขององค์ความรู้ แล้วก็ต่อมาก็ได้ขยายต่อไปที่เกษตรผสมผสานโดยใช้แนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็หนึ่งเลยเราได้มีแปลงต้นแบบนะคะที่เป็นแปลงต้นแบบเกษตรผสมผสาน แล้วก็เรื่องข้าวพืชผลแล้วก็ไม้ผลนะคะที่จะเป็นตัวต้นแบบที่จะให้เกษตรกรรายอื่นได้เรียนรู้นะคะสองก็จะเป็นองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจนะคะ ค่ะผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะคะอยู่ที่ศาลากลางหลังใหม่นะคะชั้น 3 ค่ะในการขยายผลโครงการนะคะเดี๋ยวทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองจะได้ผลิตเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ออกมานะคะติดตามรับชมได้ที่ Facebook สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะคะ เพื่อที่จะรับชมองค์ความรู้ที่พี่สมนึกได้นำมาใช้ในการทำการเกษตรกรรมแบบยั่งยืนที่แปลงข้าวและก็เกษตรผสมผสานค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสมนึกดวงประทีปนะครับ อยู่บ้านเลขที่53/1หมู่2ตำบลเชลิตอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ เป็นเกษตรกร ทำนานะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาทำนาโดยใช้นวัตกรรมเข้ามาใช้นะครับเป็นเกษตรกรที่ใช้สารเคมีมาก่อนนะครับ ก็คือ ใช้สารเคมีตามที่ข้างๆเขาใช้นะครับประสบปัญหาเป็นหนี้เป็นสินนะครับก็เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวนะครับก็ต้องยอมรับว่า เป็นหนี้ธกส.จนแบบว่า ไม่สามารถที่จะกู้ได้นะครับ เป็นคนที่แพ้สารเคมีนะครับหลังจากฉีดยาแล้วหลังจากเสร็จฤดูกาลแล้วผมต้องให้น้ำเกลือปีละ2 ครั้งนะครับนี่คือปัญหาที่ผมเจอมาโดยมีสารตกค้างในเลือดนะครับ พอดีผมได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ที่หนองกระโดนมนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนนะครับจากชีวิตคนที่ทำนาโดยใช้สารเคมีนะฮะก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองโดยใช้สารชีวภาพ สารชีวพันธุ์และก็ใช้ระบบนิเวศนะครับเอาเข้ามาใช้นะครับโดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้จากศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนองกระโดนมนจังหวัดสุพรรณบุรีของท่านอาจารย์ยักษ์ของท่านอาจารย์สมศักดิ์เกลือวันหรือแม้แต่ของท่านอาจารย์ทองเหมาะศูนย์ปราชญ์ต่างๆนะครับก็ได้เอา องค์ความรู้ต่างๆนะครับเอามาปรับใช้กับตัวเองนะครับโดยการลดละเลิกสารเคมีนะครับ ผมลดละเลิกสารเคมีเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงปี 2550 เนี่ยก็ได้บ่มเพาะ กิจกรรมต่างๆที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยได้เรียนรู้มาได้บ่มเพาะมาอาจารย์บอกว่าใช้เวลาถึง4 ปีฝ่าดินจะดีฝ่าน้ำจะดีฝ่าสภาพอากาศจะดีนะครับ ก็เลยจากคนทำนาไร่ละ1เกียนเนี่ยนะครับพอหันมาใช้ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติหรือใช้จุลินทรีย์บำบัดเนี่ยเหลือไร่ละ40 ถังนะครับอันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับ ในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยทำนาได้ไร่ละ1เกียนโดยใช้สารเคมีนะครับแต่ต้นทุนเราไม่คิดถึงเราไม่ได้นึกถึงต้นทุนการผลิตเลยนะครับก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็ ใช้หนี้สุดท้ายลงทำนารอบใหม่ ก็กู้เหมือนเดิมชีวิตจะวนเวียนอยู่กับการเป็นหนี้อย่างเงี้ยนะครับ พอมาปีพ.ศ. 2550 นะครับก็ปฏิวัติตัวเองโดยการใช้จุลินทรีย์บำบัดในนาข้าวนะครับโดยการลดละเลิกสารเคมี เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหักดิบนะคือเลิกเลยนะครับ จากผลผลิตไร่ละ1เกียร์นะเหลือ40ถังต่อไร่นะครับ ทีนี้เราอะถูกเรียนรู้มาว่ากว่าดินจะดีกว่าน้ำจะดีต้องใช้เวลา4 ปีนะกว่าธาตุอาหารที่มันถูก ตึงโดยสารเคมีในดินเนี่ยกว่าจะดีขึ้นกว่าจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ใช้เวลาถึง4 ปี ทีนี้ทำอยู่2 ปีแรกถามว่าท้อไหมท้อครับเนื่องจากว่า ปกติเมื่อก่อนทำนา1ครั้งได้ไร่ละ1เกียนโดยใช้สารเคมีแต่พอมาใช้หันมาใช้จุลินทรีย์หันมาใช้สารชีวภาพสารชีวพันธุ์เนี่ยครับ เหลือไร่ละ40ถังปีทั้งปีผมได้แค่80ถังต่อไร่นะครับมันก็เลยทำให้ผมท้ออยู่2 ปีนะครับ ทีนี้พอท้ออยู่2 ปีก็มาหวนนึกถึงคำพูดของอาจารย์บอกว่า กว่าดินจะดีกว่าน้ำจะดีใช้เวลา4 ปีนะครับก็โชคดีครับปีที่3ปีที่3นี่ผลผลิต จาก40ถังขยับมาที่45ถึง50 55ตามลำดับ ปีที่4เนี่ย ผลผลิตขยับโดดเลยจาก45 50แล้วก็โดดขึ้นมาเป็น70 75ถึง80ถังขึ้นอยู่กับช่วงอายุ ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับการวางแผนบริหารจัดการการปลูกข้าวนะครับว่าข้าวอันนี้สมควรจะปลูกช่วงฤดูไหนอย่างนี้ครับถามว่าการทำนาเนี่ยการวางแผนการปลูกก็เป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญนะครับในการทำนานะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าข้าวแต่ละพันธุ์ที่เราทำลงไปเนี่ย มันต้านทานต่อโรคอะไรในฤดูนั้นๆนะครับอย่างเช่นฤดูนี้ฤดูหนาวข้าว41 47อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้านทานต่อโรคขอบใบไหม้อะไรพวกนี้ครับคือเกษตรกรต้องมีความรู้ทางด้านนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่นวัตกรรมนะครับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เอานวัตกรรมเข้ามาใช้เนี่ย ปัญหาในชีวิตเนี่ยเกิดจากสารเคมีเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เรียกว่าอย่างที่เขาบอกว่าทำนาปังเหลือแต่ซางกับหนี้ทำนาปีเหลือแต่หนี้กับซางชีวิตผมเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ในเลือดผมก็มีถูกสารเคมีเป็นเจาะเลือดดูจากที่อนามัยแล้วก็คือเป็นคนที่เสี่ยงต่อสารเคมีมากนะครับเป็นคนที่เสี่ยงคนหนึ่งก็เลยปรับตัวเองหันมาใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในชีวิตประจำวันครับ ทีนี้มาพูดถึงเปรียบเทียบระหว่างเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้นะครับ เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ ทำนาต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวแปลงข้างหน้าที่เห็นเดี๋ยวเราก็จะได้ดูนะครับเมื่อก่อนนี้นาแปลงนี้ แบ่งเป็น3กระทงนะครับไอที่ดอนก็ดอนเลยนะครับไอที่ลุ่มก็ลุ่ม ก็โดยการใช้วิธี เอาเลเซอร์เข้ามาปรับ คือทำนายังไงทำยังไงก็ได้ให้นาเสมอส่วนแปลงนี้เราใช้ เลเซอร์เอามาปรับนะครับก็พื้นนาแปลงนี้10 ไร่เสร็จแล้วพอปรับเลเซอร์เนี่ยมุมนี้กับมุมนู้นจะต่างกันประมาณไม่เกิน2 เซนถึง3 เซนเท่านั้น ถามว่าดียังไงโดยการใช้เลเซอร์เอานวัตกรรมเข้ามาใช้1นาเสมอครับ2จากเคยวิทน้ำ2 วัน 2 คืน ก็มันจะลดต้นทุนการผลิตก็กลายเป็นว่าวิทน้ำแค่วันก็คืนนะครับก็ลดไปได้ครึ่งหนึ่งครับเสร็จแล้วทำนาโดยเปียกสลับแห้งนะครับ อย่าไปทำนางกน้ำเหมือนเมื่อก่อนต้องเข้าใจว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ทำนางกน้ำนะครับแต่เราเข้าใจว่าณวันนี้ระบบนิเวศมันหายไปนะครับป่าต้นทุนมันหายไปนะครับต้นทุนที่มันมีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้มันหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้น เราเป็นชาวนาเราเป็นเกษตรกรนะเราต้องปรับตัวนะครับให้ทันตามยุคทันตามสมัยนะครับกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็กระบวนการก็คือทำนาโดยการใช้ปรับเลเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อบริหารจัดการคือลดต้นทุนการผลิตนะครับลดค่าน้ำมันลดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โดยแปลงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าคือเคยวิทย์2 วัน 2 คืนก็เหลือวันก็คืนนะครับลดค่าน้ำมันไประดับหนึ่งปลูกต้นไม้ทำตามค่าวิเคราะห์ดินดินตรงนี้ก็เอาไปกรมพัฒนาที่ดินตรวจวิเคราะห์ดินด้วยว่าดินตรงนี้มันเป็นชุดดินชั้นไหนนะครับแล้วก็ถ้าจะใช้เคมีหรือจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรตามค่าวิเคราะห์ดินอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ากว่าจะสำเร็จกว่าจะปลูกต้นไม้ได้เนี่ยใช้เวลาถึง2 ปีโดยการ ทำให้ดินดีก่อนนะครับแล้วก็จะปลูกอะไรก็สำเร็จเสร็จแล้วหลังจากที่ข้าวถึงช่วงเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวแล้วก็บริหารจัดการฟางข้าวโดยนะครับ ใช้วิธี มันจะมี2วิธีครับสำหรับผมนะถ้าเป็นนาดอนนะครับก็คือจะใช้วิธีอัดฟางเข้ามาเก็บ ครับเก็บฟางข้าวดียังไงครับ1สามารถเอามาห่มดินได้นะครับหลักการก็คือกสิกรรมธรรมชาตินะครับก็คือการห่มดินไม่เปลือยพระแม่ธรณีนะครับคือสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน2ฟางที่เราเก็บมาสามารถขายให้เป็นรายได้เสริมได้นะครับ3ฟางข้าวที่เราอัดมาเนี่ยสามารถเป็นอาหารปลากินพืชในบ่อได้นะครับ4ฟางข้าวที่เราเก็บมาเนี่ยสามารถเอาไปทำเห็ดฟางต่อยอด เป็นการเพิ่มคลังอาหารให้กับตัวเองนะครับสามารถไปทำเห็ดฟางไม่ต้องไปซื้อเขา ไม่ต้องไปซื้อเขามากินพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับก็มันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับนี่คือการบริหารจัดการฟางข้าวหลังเก็บเกี่ยวหรือ2ครับมีกรณีนาลุ่มของเกษตรกรทั่วไป เกษตรกรชอบเผาอันนี้ต้องพูดตรงๆเกษตรกรชอบเผาทีนี้เราต้องเข้าใจว่าดีนี้เขามีกฎหมายบังคับ นะครับว่า ห้ามเผานะต้องนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ตามกระบวนการของราชการแต่ว่าถ้าเราไม่เผาไม่มีทางออกเช่น ถ้าเป็นนาลุ่มหลังจาก เกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับให้เอาน้ำใส่ เสร็จแล้วก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เรามีอยู่จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้จุลินทรีย์สับปะรดก็ได้จุลินทรีย์จาโปกก็ได้พวกนี้ครับเป็นการย่อยสลายเศษซากพืชนะครับได้ดีที่สุดใช้เวลาแค่10 วัน แต่เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ทำ เพราะว่า ต้องการเผา เพราะถามว่าทำไมต้องการเผาเกษตรกรบางคนน่ะไม่มีเครื่องจักรนะครับไม่มีเครื่องจักรเป็นของตัวเองจ้างเขาทุกอย่างก็กลายเป็นว่า มันทำให้เป็นการเพิ่มภาระเพิ่มต้นทุนการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรนะครับก็เลยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยทำกระบวนการนี้สักเท่าไหร่แต่หลังๆมาเนี่ยคือเริ่มมีกฎหมายมาบังคับใช้หน่วยงานภาครัฐเริ่มเล็งเห็นความสำคัญทุกคนเริ่มเล็งเห็นความสำคัญพี่น้องเกษตรกรเริ่มให้ความเชื่อมั่นหน่วยงานภาครัฐมากขึ้นก็ ค่อยๆลดละเลิกการเผาฟางลงนะครับนี่คือกระบวนการจัดการตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่การปรับหน้าดินนะครับการทำนาเปียกสลับแห้งโดยการประหยัดน้ำหรือแม้แต่การใช้สารชีวภาพชีวพันธุ์ แทนการใช้สารเคมีแล้วก็เข้าสู่กระบวนการหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็คือกระบวนการบริหารจัดการฟางแบบครบวงจรครับ ต้องย้อนเท้าความนี้คือเราทำนาโดยลดต้นทุนการผลิตต้นทุนการผลิตมันไม่สูงนะครับก็เลยกลายเป็นว่าพอเรามีเงินก้อนหนึ่ง เราก็อยากทำเรื่องทฤษฎีใหม่นะครับ โดยใช้หลักการ30 30 30 10ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็เลยมาซื้อที่แปลงนี้นะครับทำ แนวทางทฤษฎีใหม่นะครับเกษตรผสมผสาน ทีนี้ ทำเกษตรผสมผสานเนี่ย ต้องเข้าใจว่า ก่อนที่จะมาทำเนี่ยเราได้อ่านทฤษฎีตามรูปแบบที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้เขียนไว้ได้ดำรัสไว้ เสร็จแล้วการทำทฤษฎีใหม่การทำห่วงโซ่อาหารเนี่ยนะครับ ก็อย่างน้อยๆหลักๆเลยคือต้องมีนาข้าวชัดเจนนะครับคือต้องมีนาข้าวเราต้องคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราแก่ตัวไปเนี่ย เราไม่ได้ทำนาเหมือนเมื่อก่อนแล้วอายุมากขึ้นนะ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยสามารถ ประทังชีวิตสามารถช่วยเหลือเราได้ ในวัยที่เราเกษียณ คือทำเนี่ยทำไว้เผื่อเราเกษียณเพราะเราไม่ได้รับราชการนะครับพอเราไม่ได้รับราชการเราไม่มีบำนาญเราไม่มีบำเหน็จเหมือนข้าราชการทั่วไปเพราะฉะนั้นการทำทฤษฎีใหม่ก็คือเป็นการวางแผนชีวิตเอาไว้ในวัยเกษียณนั่นเองนะครับ ปัจจัยหลักในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่สำคัญสุดคือน้ำครับอย่าไปห่วงเรื่องอื่นอย่าไปเสียดายที่นะครับ สำคัญสุดคือเรื่องน้ำทีนี้พอทำทฤษฎีใหม่เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเมื่อสถานการณ์โควิด -19 ที่มันผ่านมาเนี่ย คนอื่นอาจจะไปตลาด แต่ผมไม่เคยได้ไปตลาดนะครับเนื่องจากว่า ห่วงโซ่อาหารที่อยู่ในพื้นที่4 ไร่ตรงนี้นะครับ มันมีครบวงจร นะครับเพราะว่า อยากกินอะไรก็ปลูกมันไปอย่างที่ท่านเห็นนะครับมีมะพร้าวมีน้อยนามีผลไม้ต่างๆโซนด้านหลังนะครับคืออยากกินอะไรแล้วก็ปลูกปลูกปลูกไปทีนี้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะเกษตรผสมผสานเนี่ยแบ่งออกเป็น3ฤดูเนาะ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยถ้าพูดตรงๆนะวันนี้ ถ้าเราทำแนวกันชนอย่างที่เห็น ต้นไม้เนี่ย เป็นแหล่งเป็นปอดที่ดีที่สุดของเราอ่ะบางคนอาจจะคิดว่า ปลูกต้นสะเดาปลูกต้นพยุงมันไม่ได้ให้ผลนะครับแต่ระยะยาวระยะอ้อมแล้วเนี่ย ไม้ยืนต้น มันสามารถอาจจะไม่มีผลนะแต่ก็จะมีร่มเงาให้เราส่วนไม้ผลที่ปลูกก็คือเป็นไม้ผลตามฤดูกาลนะครับ นะฮะอย่างเช่นน้อยนา หน้าฝนอาจจะออกลูกหน้าแล้งหน้าหนาวอาจจะไม่มีลูกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทำทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสานเกษตรยั่งยืนเนี่ย เราปลูกไม้หลายๆชนิดนะครับแต่ละช่วงฤดูเนี่ยไม้แต่ละชนิดแต่ละฤดูเนี่ยแต่ละฤดูกาลเนี่ยเขาจะออกผลไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเกษตรผสมผสานเนี่ยครับจะทำให้พี่น้องเกษตรกรหรือทุกคนที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มีผลไม้ กินตลอดปีแล้วก็มีรายได้ตลอดปีเช่นกันครับหนึ่งการทำทฤษฎีใหม่คือหนึ่งคุณต้องแปรรูปให้เป็นนะครับ ขายของให้เป็น วางแผนชีวิตให้ถูก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับคือจะมีรายได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้ามาผมจะได้รายได้จากเป็ดวันละ1ถาด ไก่วันละ1ถาดต้องได้แน่ๆนะครับแล้วก็จะได้จากข้าวสารคือเราทำนาด้วย ส่วนหนึ่ง ขายให้กับโรงสีเพราะเรายังมีหนี้มีสินซื้อที่แปลงนี้อยู่ อีกส่วนหนึ่ง แปรรูปเป็นข้าวสารนะครับขายให้กับกลุ่มคนรักสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะมีรายได้ทุกวันรายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีนะครับเพราะฉะนั้นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนั้นสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยมีความยั่งยืนได้ในวัยเกษียณการทำทฤษฎีใหม่ก็ดีหรือการทำไร่นาสวนผสมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือใจรักก่อน2เวลาครับแล้วก็ความวิริยะอุตสาหะความขยันอดทนเป็นหลักและจะประสบความสำเร็จครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์ศรีสดนะครับ เป็นเกษตรกร อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับผมทำเกษตรกรรมทำนาครับประมาณ 90 ไร่ทำสวนอยู่ 10 ไร่ครับแล้วก็มี ปศุสัตว์นะครับคือผมเลี้ยงวัวอีกประมาณ 8-9 ตัวนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ทำเป็นพืชอาหารสัตว์ครับ ครับก็มีปัญหานะครับปัญหาเรื่องของคุณภาพดินนะครับแล้วก็ คุณภาพดินไม่เหมาะสมนะครับมีความเป็นกรดเป็นด่างค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับของพวกเราเนี่ย มีการกำจัด ฟางข้าวนะครับหรือวัชพืชด้วยการวิธีการเผาตอซังเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโดยการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ด้วยการทำกิจกรรม 4 ป.นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการนะครับเรื่องของโครงการแปลงใหญ่ ของ กลุ่มนะครับ ก็ทางกลุ่มเราก็มีเครื่องอัดฟางนะครับซึ่งมีประโยชน์นะครับแล้วก็ มีการกระจายฟางของรถเกี่ยวข้าวนะครับ โดยปกติเราก็จะทำการอัดฟางให้หมดนะครับแล้วก็มีการไถกบตอซังนะครับในหน้าแล้งแต่ถ้าในหน้าฝนเนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีการปั่นนะครับให้ตอฟางเนี่ยจมลงไปในดินนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินให้กับ ให้กับข้าวของเรานะครับเพื่อ การเตรียมแปลงในครั้งถัดไปด้วยครับ อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาทำกิจกรรม 4 ป.นะครับเพื่อลดปัญหาโลกร้อนนะครับแล้วก็ภาวะเรือนกระจกในพื้นที่นะครับอยากเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเป็นการกิจกรรมที่ดี นะครับเป็นกิจกรรมที่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ สามารถเพิ่มผลการผลิต